คราวนี้มาถึงคำว่าผีผี ทุกคนรู้จักผี นี่ผีภาษา คนตามก็ตามที่คนเขาเชื่อกันรู้จักกันว่าผีเป็นอย่างไรผีตัวไหนเป็นอย่างไรผีที่ไหนเป็นอย่างไรก็ผีผีปีศาจตามที่เชื่อกันนี่ก็ ผีในภาษาคน แล้วผีในภาษาธรรม หมายถึงภาพที่อวิชชาสร้างขึ้น สิ่งที่ความโง่สร้างขึ้นนั่นเรียกกัน อะไรก็ตามใจนั่นคือผี พอไม่โง่ไม่สร้างผีก็ตายหมดนะพอโง่สร้างขึ้นมาผีก็กลับมาผีก็มา ผีจะหายจะสูญหายไปเพราะก็หยุดโง่ เพราะเลิกอวิชชาเสีย ผีก็จะไม่มีเหลืออยู่ ถ้าความโง่หรืออวิชชายังมีอยู่เหลืออยู่ในจิตใจของคนในโลกผีก็ยังอยู่ในโลก เพราะว่าความโง่มันสร้างขึ้นมาให้เป็นผีสำหรับกลัว สร้างขึ้นมาเองแล้วก็สำหรับกลัวเองด้วย นี่คำว่าผีในภาษาคน กับผีในภาษาธรรม ในภาษาคนก็เชื่อผีมีจริงอย่างนั้นอย่างนี้ก็ทำกันไปตามภาษา มีพิธียินดีตองใหญ่โต ผีในภาษาธรรมก็ว่าความโง่มันสร้างขึ้นมา เลิกโง่เสียผีก็ตายหมด